สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อครับบ่าวลาวอีกแล้วครับเช่นเก่าเช่นเคย ตามประสาคนบ้านนอกบ่าวลาว มื้อนี้มาขึ้นทางด่วนกับพี่น้องทางด่วนเปิดฟรีเนาะ นี่คือขึ้นทางด่วนผมมาจาก สีคิ้วนะครับ ก่อนที่ขึ้นก็ต้องยูเทิร์นกลับด้วยครับ ถ้ามาจากอ่า มาจากทางบุรีรัมย์เนาะ ที่ผมเดินทางมาจากบุรีรัมย์ผมก็ยูเทิร์นกลับครับไปทางชัยภูมิพี่น้องยูเทิร์นกลับมันสิมีป้ายบอกอยู่ดอก ชมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศรอบด้านรอบข้างทางพี่น้องเอ้ยเป็นบุญตาที่ได้เห็น ประเทศไทย สร้างอีหยังกะ มีอลังการยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง โพดโพแล้วประเทศไทย อาเซียนตามบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งต่างจังหวัดเด้อ นี่คือถนนเส้นทางต่างจังหวัดครับพี่น้อง แปลกหูแปลกตา จากกรุงเทพหลายพี่น้อง เบิ่งกรุงเทพแล้วก็เบื่อเนาะมาอยู่แบบมาเบิ่งมาอยู่มาเห็น ให้เต็มตาพี่น้อง นี่คือต่างจังหวัดประเทศไทย นครราชสีมา โอ้มีรถชาวบ้านครับอันนี้ยังบ่ได้ขึ้นทางด่วนเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเป็นไฮ่เป็นสวนอยู่ เดินทางต่อไปอีกหน่อยนึงก็ได้ขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าบรรยากาศโอ้ยงามตาพี่น้องงามดี บรรยากาศสุดยอดครับ นี่คือครั้งแรกชีวิตในชีวิตของบ่าวลาว ที่ได้มาพบมาพ้ออีหยังแบบนี้ ต่างจังหวัดประเทศไทยก็มีถนนหนทางแบบสวยงาม บ่แพ้ในเมืองกรุงพี่น้อง ผมว่าน่าจะสวยที่สุดในประเทศไทย ถนนเส้นนี้ก็คือ มอเตอร์เวย์หมายเลขหกครับพี่น้อง ไปสิ้นสุดขึ้นจากสีคิ้วไปสิ้นสุดประมาณแถวปากช่องครับพี่น้อง เดินทางต่อครับพี่น้อง ยาวๆเบิ่งคลิปนี้ยาวๆจนพุ้นละครับ ทางลงพุ้นละครับ เบิ่งทีละพี่น้อง สร้างได้มหาศาลดีเนาะ เป็นงบมหาศาลพี่น้อง ไปเรื่อยๆรับชมไปเรื่อยๆครับ นี่คือครั้งแรกในชีวิต คนลาวอาจสิบ่เคยเห็นก็ลองมาเบิ่งคลิปนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใด ประเทศไทยเขาพัฒนาไปไกลแล้ว เฮาก็ยังล้าหลังอยู่ครับ ก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าอวยแต่ไทยจั่งซี้จั่งซั้นนะ ก็นี่ล่ะบ่อวยจั่งใดเห็น เห็นด้วยตาเนาะ เอ้าก็สิบอกนี่ล่ะเห็นด้วยตานี่ ของจริงของแท้พี่น้อง อันนี้คือบ่ได้แม่นภาพตัดต่อบ่แม่นภาพ เอ ไอ นี่คือภาพจริง เสียงจริง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน เดินทางต่อพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่าง ชมบรรยากาศข้างทาง บนทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขหก เดินทางมื้อนี้มาช่วงบ่ายๆครับ พอดีแสงตะเว็นแยงตาพอดี ว้า คันมายามเช้านี่แสงตะเว็นภาพมันสิงามครับ แสงตะเว็นสิอยู่ทางหลังครับ มาช่วงบ่ายแล้วแสงตะเว็นมันสิอยู่ข้างหน้าผม มันเฮ็ดให้ย้อนแสงครับ มันเฮ็ดให้แบบสีแบบภาพบ่คมชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามรอชมไปเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่คือภาพบรรยากาศกำลังขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลขหกแล้วครับ อันนี้อยู่ภาคพื้นดินอยู่พี่น้อง อีกหน่อยหนึ่งก็สิเป็นทางยกระดับ ควบคู่ขนานไปทางเขื่อนลำตะคองพี่น้องเอ๋ยเป็นกำไรชีวิตที่บ่าวลาวมาพ้อมาเห็นครั้งแรกในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม ความสุขทางใจ ความสุขทางตา มีความสุขมากๆ ผู้สาวลาวก็ส่งข้อความมาพอดี <laughs> บางเทื่อคันรถเสียงมันก็ดังตี๊ดตี๊ดเด้อพี่น้อง คันแล่นถึงร้อยมันก็สิดังเตือนซื่อๆดอก เป็นปกติรุ่นรถรุ่นใหม่เนาะ ใกล้จะถึง อันนี้คือแค่น้ำจิ้มครับพี่น้อง เดินทางอีกหน่อยนึงก็สิฮอดตอนแท้ๆ ตอนมันแท้ๆแล้วครับ นี่คือน้ำจิ้ม เบิ่งไปเรื่อยเจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าสิได้เห็นของแท้ละบัดนี้ พู้นข้างหน้าไกลๆพี่น้อง เห็นภูเขาบ่ แสงมันแยงตาพี่น้องเอ้ย แสงย้อนแสงพี่น้อง มาช่วงบ่ายเนาะ เดินทางมาแต่บุรีรัมย์ครับ ที่ไปนั่นล่ะอ่าปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติ คลิปแรกคลิปถัดจากคลิปนี้อาจอ่าอ่าพี่น้องนะก็ตามเขาไปเบิ่งได้เด้อว่าไอ้ปล่อยนกกระเรียนจั่งใดเนาะพี่น้องเป็นการอนุรักษ์นกกระเรียนที่หายาก ไทยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนกกระเรียนไทยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมีแหล่งเพาะพันธุ์หยังสักอย่างนี่แหละครับก็ตามไปเบิ่งได้ครับคลิปอ่านกกระเรียนครับผมข้างหน้าคือใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง เป็นบุญตาที่ได้เห็นความสุข ความงดงามของเมืองไทย การสร้างถนนหนทางอันยิ่งใหญ่พี่น้อง เกิดมาบ่าวลาวก็ได้มาครั้งแรกครับ คลิปก่อนนั้นก็แล่นข้างล่างครับพี่น้องได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นว่าอั่นเพิ่นเปิดให้ปีหนึ่งเปิดให้ฟรีทางบ่าวลาวก็เลยว่าต้องมาให้ได้แล้วขากลับต้องขึ้นให้ได้พี่น้องเอ้ยเอาจนได้จนหาพ้อทางขึ้นจนได้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีป้ายบอกเด้อมาที่สิแรกกันนะพี่น้องก็ไปหาจอดถามคนเบิ่งนั่นล่ะปากเขามีให้ถามเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าไปย้านมันคนไทยเขาใจดีอยู่แล้วก็บ่ตั๋วดอกพู้นงามพี่น้องงามบรรยากาศยังลิบๆพู้นลิบหูลิบตาพี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเวลาซูมไปแล้วรถมันคือจั่งสิแล่นช้าๆพี่น้องโอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่กังหันลมผลิตไฟฟ้าพุ่นเด้บนเขายายเที่ยงพุ่นเด้อน่ะพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเสาตอม่อทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงจะมาเชื่อมต่อหม้องนี้ครับพี่น้องอุ้ยหมุนอยู่รวยๆผลิตไฟฟ้าพี่น้องกังหันลมเอาลาวขอจิบน้ำก่อนข้างหน้าคือเป็นภูเขาหมดเลยพี่น้องเป็นเขายายเที่ยงเนาะเชื่อมต่อกับเขาใหญ่พี่น้องพู้นนะซูมให้เบิ่งพี่น้องพู้นกังหันลมอุ้ยมีอุโมงค์นำพี่น้องบุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยปาดโธ่อุโมงค์บนทางด่วนพี่น้องงึดหลายงึดหลายปะโธ่อุโมงค์หรืออิหยังเนี่ยเขาเฮ็ดด้วยเหล็กบ่เขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังพี่น้อง อ๋อ เป็นเหล็กเนาะ คล้ายๆว่า มุ่งขึ้น เป็นหลังคาพี่น้องคล้ายๆสั่นล่ะ นี่นี่นี่ครับถึงอุโมงค์แล้วพี่น้องอุโมงค์เหล็ก จะเขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังพี่น้องกับผมก็บ่ฮู้พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้ออุ้ย นี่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  โอ้ พี่น้องเอ้ยลายตาเด้อนี่ เป็นโครงเหล็กพี่น้อง คล้ายๆกันนี่หยังสักอย่าง โอ้ยสวยงามความยาวเติบพี่น้องบ่แม่นสามสี่ร้อยเมตรผมบอก ออกจากอุโมงค์มาแล้ว ก็คือทางนี้คือลอยฟ้ามาเลยเด้อพี่น้อง ลอยฟ้ายาวไปเลยเนี่ย ล่ะลงฮอดปากซองพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย พูน แนมเห็นได้ไกลพี่น้องภูเขา ด้านขวามือนั่นเป็นเขื่อนลำตะคอง เห็นเห็นแม่น้ำเขื่อนลำตะคองล่ะพี่น้อง อุ้ยถ่ายไกลได้สิเห็นงามอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นถือให้ถือกล้องได้ขับรถนี่ ว่าสิ แพนกล้องมาให้พี่น้องเบิ่งว่างามส่ำใดอันนี้ซูมไป อู้ นี่คือถนนลอยฟ้าพี่น้อง ข้างล่างเป็นเขื่อนลำตะคอง สวยงามอีหลี ซ้ายมือก็เป็นถนนมิตรภาพพี่น้องครับ เดินทางต่อไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ยังมีความสวยงามอีกรอเราอยู่ คือยังขึ้นอยู่บนสวรรค์นี่พี่น้อง แนมลงไปโอ้ย บรรยากาศสวยงาม เป็นบุญตาครับ บ่าวลาวมาเห็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับคือคลิปวิดีโอของแท้ของจริงถ่าย ด้วย กล้องโทรศัพท์พี่น้อง ให้ได้พี่น้องได้เห็นเป็นบุญตาคือกันครับผม ซูมเข้าไปเบิ่งพี่น้อง พูนมันสิเห็นทางยาวไปพูนพี่น้องเอ้ยปุ้ยคักขนาด โอ้ โอ้เนาะเมืองไทย สุดยอดอะไรขนาดนี้ สวยงามพี่น้อง เป็นโชคดีที่ได้บ่าวลาวที่ได้มาเห็น เสียที่มันอันนี้แสงตะเวนมันอันนี้เนาะ แย่งมันมันย้อนแสงพอดีนะพี่น้องคันมาแบบ ช่วงเช้า เก้าโมงสิบโมงตะเวนมันสิอยู่ด้านหลังมันสิเฮ็ดให้แสงสว่าง เฮ็ดให้ภาพคมชัดของภูเขา ของบรรยากาศข้างทางเนาะพี่น้องเนาะคมชัดกว่านี้ แต่ก็สิที่ก็บ่บ่เป็นหยังพี่น้องก็พอได้เบิ่งได้ ชมบรรยากาศ แปลกหูแปลกตาอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ๋ยพู้นน่ะ เขื่อนลำตะคองกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องความยาวเลียบถนนไปเรื่อยๆอุ้ย คักคักคัก ภูเขาอันแสน สูงแสนกว้างใหญ่พี่น้อง ความสูงความลาดชัน นี่หม้องนี้ก็บรรยากาศแบบแนมเบิ่งถนนโค้งไปตามภูเขาพี่น้องโค้งไปตามทางโค้งโค้งไปตามเขื่อน ความสวยงามอีกแบบพี่น้องเอ้ย นี่ได้ถ่ายทอดให้คนลาวเบิ่งเด้อคนไทยคนต่างประเทศเบิ่งครับ ว่าไทยเราเพิ่นพัฒนาเพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ไปไกลกว่า บ้านเราแล้วครับ เฮ็ดจั่งใดสิตามทันคงตามบ่ทันดอกน้อพี่น้องเอ๋ย อย่าติอย่าว่าบ่าวลาวเด้อ มาครั้งนี้คือนำเสนอสิ่งที่บ่เคยเห็นพี่น้อง สิ่งที่แปลกหูแปลกตา และก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ เอ่อขับรถขึ้นมาบนทางนี้ บนทางด่วน มอเตอร์เวย์หมายเลขหกพี่น้องเอ๋ยบู๊ย นี่หม้องนี้โอ้ยพี่น้องเอ๋ยภูเขาแหม มันเข้ากันกับถนนแท้เด้ คืออยู่อยู่เทิงสวรรค์นี่พี่น้องเอ๋ย แต่มาหน้าฝนนี่สิเขียวขจีกว่านี้พี่น้องแล้วก็ก็ แสงแดดมันส่องนำเนาะมันต้อง ให้แดดแสงแดดอยู่ข้างหลังพี่น้องสวยงาม สิได้เห็นมุมภาพชัดแจ๋ว อันนี้ก็คือย้อนแสงอยู่ แสงตะเวนจ้า เดินทางต่อไปก็สิใกล้ถึงลงทาง อันนี้ปากซ่องแล้วพี่น้อง นี่คือเขื่อนลำตะคองพี่น้องเอ๋ยแล่นมาก็ยังบ่ทันม่มอยู่เขื่อนนะ ความสวยงามของเขื่อนเบิ่งพุ่นแม่น้ำพู้น คือแม่น้ำทั้งหมดนะครับ อู้กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่บ่เคยเห็นมาก่อน โอ้ย คล้ายๆมันมีหมอกมีหยังเนาะ เป็นควัน เป็นฝุ่นหมู่นั่นล่ะพี่น้อง กล้องโทรศัพท์บ่าวลาวก็ยังปรับแทบบ่ทันพี่น้อง แสงแดดมันจ้าโพด มันร้อนนำพี่น้อง เครื่องโทรศัพท์บ่ดีปานใดพี่น้อง ราคาบ่แพง เก็บเงินได้ก่อน ช่วงนี้ก็ถึก อันนี้เก็บเงินอยู่ครับ ว่าสิหาซื้อใหม่อยู่ อยากได้ iPhone พี่น้อง แต่ก็ YouTube เพิ่นก็ปิดสร้างรายได้ <laughs> เลยบ่ได้ เอ้ย สู้ต่อไปพี่น้อง ค่อยเก็บค่อยกำเอาก็มีดอก เดินทางมาถึง เลยเรือนเขื่อน เอ้ย เลยเขื่อนลำตะคองมาก็สิ อ่า ใกล้สิลงทางด่วนแล้วพี่น้อง ข้างล่างก็สิมีหมู่บ้านคนห่างๆเนาะ ถ้าอยากให้สวยก็ต้องตอนตอนเช้าเนาะพี่น้อง เช้าเช้านี่ บ่ถึงเช้าหลายแบบ ให้ ดวงตะเว็นขึ้นนี่มันเห็นบรรยากาศนะพี่น้อง อันนี้มันแดดจัดโพดยามบ่าย โอ้ ใกล้สิฮอดทางลงแล้วพี่น้อง แล่นไปเรื่อยๆจนฮอดพู้นละ เดี๋ยวผมก็ สิขอลา โทรศัพท์เครื่องมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ความจำก็บ่หลาย ถ่ายไปก็ลบไปพี่น้อง บ่มีเงินซื้อใหม่อยู่ เอาละครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งต่อไปแล้วผม ส่วนผมก็ขอลา ไปก่อน แต่ว่าภาพก็ยังอยู่ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่รับชมติดตาม สบายดี สวัสดีครับ เบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ